สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่เอก vaha555 นั่นเอง ตอนนี้เราอยู่ในแมปที่มีชื่อว่า Draw It Draw It Draw It ดูดิ ก็จะแบ่งคนเป็น 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่เป็นคนตอบ จะยืนอยู่หลังข้อกั้น อย่างที่พี่เอกยืนอยู่เนี่ยนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นคนที่เข้าไปวาด ตอนนี้น้องอเล็กซ์นะครับ ได้เข้าไปยืนวาดแล้วนะครับ มาดูกันซิว่าน้องอเล็กซ์จะวาดออกมาเป็นรูปอะไรกันเนี่ย คืออะไรอ่ะ เฮ้ย นี่มันโทรศัพท์ป่ะ ใช่ไหมครับ ถ้าพี่เอกจำไม่ผิดเนี่ยมันคือโทรศัพท์ หรือว่าอันนี้จะเป็น มันเหมือนโทรศัพท์เนาะ น่าจะเป็น iPhone มาเป็น mobile แล้วกัน เอา mobile ไม่ถูก phone อ่ะ ไม่ถูก iPhone ไม่ถูกอีก เอ้ย แต่มันมี OE นะ อะไรเนี่ย มีหลายคนที่พยายามจะตอบลงไปนะครับ แต่ก็ไม่ถูกเหมือนกันเนาะ โอ้ย เขาวาดออกมาแล้วนะครับ ลบทิ้งวาดใหม่ เดี๋ยว มันใหญ่เบอร์นี้เลยเหรอ อะไรอ่ะ ไม่ใช่ iPhone หรือ iPod <laughs> อะไรอ่ะ หน้าตาเหมือนเริ่มเหมือนตึกแล้ว มันคืออะไรอ่ะ ทีวีไหม ไม่ใช่อ่ะ เฮ้ย มันน่าจะเหมือนคล้ายๆเป็นโฟนอะไรสักอย่าง แต่พี่เอกไม่แน่ใจอะครับ โอ้ย เมกาโฟน ดู ช่างคิด <laughs> คนทำ เอาต่อไปจะเป็นใครอะครับ คนอื่นเข้าไปแล้วนะครับ คนนี้พี่เอกไม่รู้จัก ข้างๆนี่จะเป็นน้องน้ำนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลย พี่เอกเข้าไอตัว Roblox ไม่ได้ ไม่รู้เป็นไรนะครับ 2-3 วันเนี้ย อันนี้อะไรครับ ทีวีไม่ใช่ละ กางเกง ไม่ใช่ เขาลบทิ้งไปแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ วาดลงมาตรงๆนะครับ สีน้ำตาลด้วย 2 อันเลย ทางขวาไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะ ดอไหม ประตูป่ะ ใช่ป่ะ ใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยว อะไรอ่ะ นี่มันเหมือนบ้าน <laughs> เหมือนบ้านนะ แต่ไม่รู้ใช่บ้านหรือเปล่านะครับ DOOR ไม่ใช่อ่ะ อะไรอ่ะ โอ้โห ดูยากมากเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องมาดูว่าเพื่อนเราวาดอะไรลงไปด้วยเนาะ มันเป็น <laughs> เหมือนเกมโชว์สมัยก่อนเลยอ่ะ โอ้ย แล้วคนนี้มาบังอะไรอ่ะ ฮะ มันเกี่ยวอะไร <laughs> ดักเป็ดมันไปเกี่ยวอะไรกันเนี่ย โอ้โห เอาต่อไปนะครับ อีกคนนึงเข้าไปแล้ว คนที่เหยียบหัวเราอยู่เมื่อกี้ 2 พยางค์ด้วยอ่ะ โอ้โห ยากอะไรเงี้ย อะไรอ่ะ ขีดดำๆ สี่เหลี่ยมอีกแล้ว <laughs> คือพวกนี้เขาเป็นอะไรกับสี่เหลี่ยมหรือเปล่าเนี่ย ดีตัวหน้าด้วยครับ อะไรอ่ะ แล้วก็มีกลมๆเป็นรู แล้วก็ ชี้ลงไปใหม่ อะไรของเขาอะ D อะไรอะ D O O R ดอประตูเหรอ ประตูแล้วอะไรต่อครับ <laughs> อ่านแทบไม่ออก ดอ ฮะ <laughs> โอ้โห เป็นลายมือภาษาอังกฤษที่สุดยอดมากนะครับ อันนี้ต้องไปฝึกใช้เมาส์ หรือถ้าใช้ <laughs> โทรศัพท์อยู่นะ จะต้องฝึกเอานิ้วทัดลากใหม่นะครับ อะไรอะ ดอน็อก ดอ อ๋อ ดอน็อป โอ้โห มันเลยกว่าที่เราจะเข้าใจนะครับ ต่อไปใครอะ ยูนิคอร์นดรีมนะครับ ไปแล้ว มาดูซิว่าเขาจะวาดอะไรนะครับ คนนี้ อะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็น โอ้โห อะไรอะ มีตัว A ด้วยฮะ ยากแท้ น้องๆคิดว่ามันเป็นอะไรอะครับ เป็นพื้นดินกับ ท้องฟ้าป่ะ ใช่ไหม แล้วก็มีแบบเป็นเส้นๆลงมาด้วย เหมือนฝนป่ะ ฝนป่ะ เลนนี่ป่ะ เลน มันก็ไม่ค่อยใช่อะนะ อะไรก็ไม่รู้ เหมือนฝนตกอะครับ ใช่ไหม ฝนตกอยู่ด้วย ตกหนักหรือเปล่าเนี่ย อะไรอะ แล้วมีซ่าด้วย เดี๋ยว โอ้โห เดายากอะ อ๋อ บิซาด พายุหิมะ โอ้โห เราเดาเพื่อนลำบากมาก อ้าว คราวนี้น้องน้ำลงไปแล้วนะครับ พี่เอกคาดว่าน่าจะเดากันได้นะครับ ของน้องน้ำว่าน่าจะออกมาเป็นอะไรนะครับ 1 2 3 4 5 พยางค์เอง แค่5ตัวนะครับ อะไรเอ่ย อ้าว เงียบกริบเลย น้ำครับ น้ำ <laughs> น้ำ เดี๋ยวหมดเวลา เฮลโหล อะไรอ่ะ มาแล้ว มาแล้ว เขียวๆ ซ้อนกัน2อัน 3อัน ชูไหม ชู ไม่ใช่ อะไรอะครับ <laughs> อะไรอะ สตอเหรอ หมวก ไม่ใช่หรอก อะไร SL ไม่ใช่สเน็กด้วย ไม่ใช่งูอะไรเนี่ย มีหัวใจด้วย มันคืออะไรครับ สไลด์ <laughs> สุดยอด เอามา พี่เอกมาแล้ว เดี๋ยวเลือกง่ายๆ เลือกง่ายๆ เอานี้ละกัน ไชน่า ไชน่า ยังไงวะ ธง ธงไชน่าใช่ไหม มีอะไรอ่ะ มีดาว ใช่ไหมครับ ธงประเทศจีนน่าจะมีดาว ถ้าพี่เอกจำไม่ผิดนะ เฮ้ย มันดาว6แฉก 5แฉกงี้เปล่าไม่รู้ แล้วก็มีนี่พระจันทร์ ใช่ไหม มีคนตอบได้ยัง ยังมีคนบอกซาตานด้วย <laughs> ใบให้หน่อย ใบให้หน่อย อย่าเรียกหน่อยดีกว่า นี่นี่นี่ นี่ นี่ เอาพิมพ์นี่ นี่ <laughs> เขียนผิดนะเนี่ย แต่ยังมีคนสะกดถูก พิมพ์มาแล้ว ไชน่า ผิด ผิด มีคนถูกนะครับ โอ้ มีคนพิมพ์ถูกด้วย เรา <laughs> ชีเน่ด้วย โอเค มีคนตอบถูกแล้วนะครับ ไชน่าจริงๆไม่มีตัว A นะครับ แต่ว่าพี่เอกแอบใส่ไว้นะครับ Star and Moon โอเค มีคนบอก Star and Moon <laughs> เอาวิ่งไปดูใหม่นะครับ โอเค อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห 4 อันนะดูยากอะ อะไรอะครับ เดี๋ยวหน้าตามันเหมือนเห็ดมากเลยนะ ใช่เห็ดไหมเนี่ย อะไรอะ กลมๆ B เห็ดมันขึ้นต้นด้วยตัว B เหรอ <laughs> อะไรอ่ะ ขอพิมพ์ลงมาแล้ว อะไร B R โอ้ แต่ละอันเนาะ โอ้ เดายากมาก มีใครเดาถูกแล้วมั้งครับว่าคืออะไรเนี่ย B E ไม่ใช่แล้ว อันนี้อะไรอ่ะ ไอติมเหรอครับ อ๋อ มันไม่ใช่เห็ดอ่ะ มันเป็นหนวด เป็นเขา เอา โอเค น้องวิทย์นะครับ น้องวิทย์เขาบอกว่า เขาชื่อน้องวิทย์ แล้วนี่เขาว่าอะไรอ่ะ แมลงเหรอ อินเซกป่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ น่าจะนกนั่นแหละ น่าจะนกนะครับ ดูจากการวาดขาแล้วนะครับ แล้วก็ไอตัวนั้นมันปลาหรือเปล่าเนี่ย นกกินปลา นกอะไรอะ นก มีตัว A ด้วยอะ อ้าว เฉลยเลยเหรอ <laughs> อ่ะ eagle eagle โอ้โห เฉลยเหลือไว้ตัวหนึ่งนะครับ อย่างนี้ก็ผ่านนะครับ Eagle ได้คะแนนไหมเนี่ย หลังจากไม่ได้คะแนนมาหลายอัน เรียบร้อยได้คะแนนมา 37 คะแนนนะครับ ก็ค่อยๆขึ้นมาเนาะ เอาละครับ พี่เอกได้เลือกอีกแล้วนะครับ พี่เอกเอาคำว่า hammer แล้วกันนะครับ ค้อน ดูน่าจะวาดง่ายสุดแล้วเนาะ เอาละ เริ่มจากด้ามก่อนนะครับ วาดด้ามลากขึ้นไปก่อนนี่ ด้าม โค้ง <laughs> บังคับค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ มัน ยังไงอะ มันได้เหมือนวาดในพวก Photoshop อย่างนี้ด้วยเนาะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นหัวค้อน <laughs> ดูไม่เป็นหัวค้อนนะน้องๆ หัวค้อนแล้วก็อันนี้ขีดขึ้นไปนะครับ เป็นด้านหลังของด้ามค้อนนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ก็ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ แง่งมันใช่ไหม <laughs> ต้องมีอีกอันหนึ่ง ต้องมีอีกอันหนึ่ง ฟึบ แม่ ฟ้าบ คราวนี้ก็ลงสี ฟึบ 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 อันนี้อีกนิดนึงนะครับ ดูเป็นค้อนยัง หรือดูเป็นอย่างอื่น <laughs> เดี๋ยววาดเพิ่มอีกอันหนึ่งแล้วกันนะครับ โอ้มี อเล็กซ์ได้แล้วนะครับ น้องวิทย์ได้แล้ว เร็วมากนะครับ ค้อนจ้า โอเค เดี๋ยวจะพยายามวาดให้มันเป็นค้อนอีกอัน <laughs> วาดทันไหมเนี่ย หมดเวลา โอ้โห น่าเสียดายมากเลยนะครับ โอเคครับ สำหรับใครที่ดูแล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่เอกด้วยนะครับ วันนี้พี่ฝนไม่ได้มานะ เพราะว่า <laughs> อินเทอร์เน็ตที่บ้านใช้แล้วมีปัญหานะครับ เข้าเล่นไม่ได้ ไม่รู้จะเข้าเล่นได้เมื่อไหร่เหมือนกันเนาะ สำหรับวันนี้พี่เอกกับน้องน้ำนะครับ แล้วก็น้องวิทย์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เกมนี้ก็ ใครเข้ามาเล่นก็ลองเข้ามาเล่นดูนะครับ สนุกดีเหมือนกันเนาะ ได้เดาเพื่อนๆว่าเพื่อนๆเขาจะพยายามวาดมาเป็นตัวอะไรนะครับ วันนี้พี่เอกก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดี บ๊ายบาย See you again next